เราจะไปดูน้ำตกกันเร็วๆ เราจะไปดูน้ำตกกันเร็วๆ ไปกันเลย
อ๋อต้นตาล
ไม่ดูน้ำตกกันเร็ว
เย้ต้นตาลดูก่อนว่าเป็นคนดูต้นตาลเหรอ
นี่ไงดูตรงนี้ไง ดูน้ำตก
ไม่อยากดูต้นตาล
โอ้ย
มีถ้ำด้วยนะทุกคน
ทำใช่ไหม
อุ้ยมีถ้ำด้วย โอ้ สุดยอดเลย
ทำ
ถ้ำมืดมากเลยทุกคน
ไม่มี
คุณ
ฮะ
ถ้ำมืดมากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาออกมาแล้วนะคะ
ออกมาแล้วก็ถูก ครับ ต้นไผ่ อยากต้นไผ่
น้ำตกสวยมาก
อันนี้มันไผ่
อันนี้พระธาตุขามแก่น มีน้ำตกด้วยนะทุกคน
เล่นน้ำอยู่ข้างบน